ให้อาหารวัว
มาครับ วันนี้นะครับ พามาไหว้พระทำบุญทำทานกันบ้างนะครับผมร่วมกันนะครับทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลกันนะครับผม วันนี้เรามากันที่วัดท่าไม้ครับผม วัดท่าไม้เนี่ย เป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับ โดยเฉพาะ หลวงพ่อเจ้าอาวาสนะหรือว่าทุกคนเรียกกันว่าหลวงพี่อุเทนนะครับ วันนี้เราเพิ่งเคยมาที่วัดท่าไม้ครั้งแรกนะครับ พอเดินเข้ามาจากลานจอดรถเนี่ย ก็จะเห็นนะครับ ฝูงเอ่อ วัวควายนะครับที่ที่ถูกแบบไถ่ชีวิตนะเนาะเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆกันกับบริเวณลานจอดรถเลยนะ พอจอดรถปุ๊บ เอาง่ายๆ คือขับเข้ามายังไม่ทันจอดรถก็จะเห็นเหล่าพี่น้องโคกระบือเนี่ย เต็มไปหมดเลยนะครับผม แล้วก็ แวะให้อาหารวัวให้อาหารควายกันก่อนได้นะครับ มีทั้งวัวแม่ลูกอ่อน มีทั้งควายเผือกนะครับผมมีน่ารักน่าเอ็นดูมากๆเลยนะครับ หลังจากที่เราให้อาหารสัตว์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เดินเข้ามาในบริเวณวัดครับ บริเวณวัดเนี่ยเหมือนวัดทางเหนือเลยนะครับ
มันอยู่เชียงใหม่เลย ตรงนี้เรามาไหว้เสด็จพ่อ เราขึ้นไปก่อน ใส่บาตรพระ ค้าง ค่ะ
ก็จะเป็นสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรัง